สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมได้หยิบนะครับโปรเจคเตอร์ Panasonic นะครับ พี ที วี เอ็ม แซด หกสิบ มาทำการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับโปรเจคเตอร์ความสว่างสูงถึง หกพัน ลูเมนนะครับกับค่า contrast สูงสูง สาม ล้านต่อ หนึ่งนะครับความละเอียดภาพ Full HD Support สี่
กูบ่เคยสงสัยอย่างเลยเด้
เค หกสิบ เฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องกันนะครับผมสินค้าใหม่ประกัน
อย่างเดียว
สาม ปีนะครับผมสำหรับพี่ๆชาวหนังกลางแปลงนะครับที่ต้องการเอาไปฉายจอ สิบสอง เมตร สิบสี่ เมตรนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับแสงสีสวยๆอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับผมเราเปิดไฟเลยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับสู้แสงไฟได้สบายๆจอที่ทำการรีวิวอยู่นี้เป็นจอ สี่ เมตร scope นะครับนะฮะเปิดไฟทุกอย่างเลยนะครับก็ยังสู้แสงได้ปกตินะครับไม่มีคำว่าฉายแล้วภาพเบลอภาพไม่ชัดนะครับนี่ครับผมไฟล์หนังที่เราเปิดอยู่นี้เป็นไฟล์หนังจาก Netflix นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยากดูหนังกลางแปลงนะครับหรือว่าเอามาฉายดูในบ้านนะครับแนะนำนะครับสมัคร Netflix นะครับแล้วก็จะมีหนังมากมายเลยนะครับผม
ตบเขา
นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ชมนะครับ
เอาอยู่บ่
ดูภาพบรรยากาศนะครับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับจำหน่ายโปรเจคเตอร์สำหรับหนังกลางแปลงนะครับผมมีโปรเจคเตอร์มากมายหลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายความสว่างนะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้หรือทัก Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์มาได้เลยนะครับเรามีโปรเจคเตอร์นะครับปล่อยให้เช่าด้วยนะครับผมเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ความสว่างสูงถึง หมื่นห้าพัน ลูเมนนะครับผมนะครับสนใจเช่าโปรเจคเตอร์ก็โทรกันเข้ามานะครับแต่ตอนนี้นะครับเรามาชมภาพสวยๆกับ Panasonic Laser Projector เครื่องนี้นะครับผมกับ Panasonic PT-VMZ หกสิบ นะครับความสว่าง
เหยียบ
หกพัน ลูเมนนะครับค่า contrast
บักบลัก
สาม ล้านต่อหนึ่งนะครับให้สีสันที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม
แมงเอ้ยบักบ่เห็นค่าเขา
อ่า นี่เลยนะครับใครที่ชื่นชอบกับ Panasonic สีเป็นธรรมชาตินะครับบอกเลยครับว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับผมกับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ
หนูว่าสิเฮ็ดงาน
นี่ไฟล์หนังเราเปิดจาก Netflix นะครับผมตามความคมชัดของโปรโมชั่นที่เราสมัครไว้กับ Netflix นะครับหนัง Netflix ก็จะเป็นไฟล์ Full HD นะครับกับระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับมีหนังมากมายเลยนะครับอยากมีโรงหนังในบ้านแบบนี้นะครับอย่าไปโหลดเว็บเถื่อนนะครับผมทำให้ถูกต้องนะครับผมปลอดภัยนะครับนี่
นี้บ่ต้อง
ภาพเป็นไงครับสวยๆงามๆกับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับพี่ๆชาวหนังกลางแปลงนะครับอยากได้ Panasonic ไปผมขอบอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้กับ Panasonic เลยนะครับดูสีเป็นธรรมชาตินะครับผมด้วยค่า contrast สูงถึง สาม ล้านต่อหนึ่งนะครับฉากหนังฉากมืดดำสนิทเลยนะครับไม่มีสีขาวมาปนนะครับผมสีขาวก็ขาวสนิทเลยนะครับ ชมภาพสวยๆกันไปก่อนนะครับผมจับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ Panasonic วี เอ็ม แซด หกสิบ นะครับผม ความสว่าง หกพัน ลูเมนนะครับ ประกัน สาม ปีนะครับผม แล้วก็ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายโดยตรงจาก Panasonic นะครับ อยากได้โปรเจคเตอร์ดีมีคุณภาพต้องร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ รับประกันนะครับ ระบบหนังกลางแปลงนะครับผม ขอจบการรีวิวนะครับสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ทัก Facebook กันเข้ามาได้ที่อดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมมีสินค้ามากมายหลากหลายรุ่นนะครับ ไว้สำหรับรับใช้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
หัวหาแม่มึง เออ บ่ได้ซ้ำกูแล้ว